สวัสดีครับวันนี้ ก็จะมารีวิว นาฬิกา Smart Watch นะครับ Xiaomi Amaze Fit verge Lite ที่เพิ่งได้มาจาก Lazada นะครับ ราคาก็ไม่เกิน สองพัน บาท นะครับ เป็น Lazada Mid Year Sale นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาแกะกล่องดูกันเลยว่า ข้างในเป็นยังไงนะครับก็ มาแล้ว โอ้ เอ๊ะ มันไม่มี ตัว bubble เนาะ ไม่มีไม่มี bubble ก็นี่มีกล่องนะครับ แล้วก็ มีอันนี้ เรามาดูที่ใบนี้ก่อนดีกว่านะครับ เราได้ Smartwatch Xiaomi Amaze Fit verge Lite ตัวเนี้ยมาในราคาตรงนี้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ บาทนะครับผม อ่าโอเค ดูที่กล่องกันนะ กล่องโอ้กล่องก็ ดูดีนะ นี่ ดูดีเลยแหละ ใช้ได้เลย ฟบอ่า มาแล้วโอ้โห สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องนะ ไม่เบาไม่เบาไม่เบา อ่า ก็ เดี๋ยวผมจะหยิบออกมานะ ฮึบอ๋อออกมาแล้ว แล้วมี ในกล่องมีอะไรบ้างดูสิ อันนี้ ก็ มี ก็เหมือนกับทุกที่เขารีวิวกันทุกคนน่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแท่นชาร์จนะนี่แท่นชาร์จมัน แท่นชาร์จมี มีสายหัว ยู เอส บี แล้วก็มีเมนู ก็เป็นเมนูภาษาอังกฤษ นะแล้วก็หลากหลายภาษาเลย แต่เริ่มต้นด้วยเป็นภาษาอังกฤษนะ โอเค มา ก็นี้ มีนาฬิกานะ Smartwatch แล้วก็ที่ชาร์จมัน ก็ เดี๋ยวเราลอง ต่อ Smartwatch กับตัวแท่นชาร์จก่อน ดูว่ามันเป็นยังไงนะ จริงๆมันก็มีร่องของมันนะ เนี่ยนี่ มีร่องของมันนะ แล้วก็ เราก็ใส่ ลงไป อืม ก็ค่อนข้างแน่นอยู่นะ อืม ค่อนข้างแน่นอยู่นะ เนี่ยไม่หลุดเลย ใส่แล้ว แล้วเราก็ไปหาหัว ยู เอส บี เสียบ จริงๆมันน่าจะมีหัว ยู เอส บี มาให้เรานะ หัวที่สำหรับต่อชาร์จนะนะ ก็น่าจะดีนะ โอเค ต่อมาเรา แกะอันนี้ออก นี่เป็นสติกเกอร์ หน้าจอ นะฮะ ว้าว สวยงามจริงๆ แล้วเราก็แกะมาก่อน แข็งนะยังแข็งอยู่นะเนี่ย อืม โอเค เดี๋ยวเราวางไว้ก่อน เราไปดูนาฬิกาก่อน ก็ด้านข้างก็ มีปุ่มนะ มีปุ่ม ปุ่มโฮม ปุ่มเดียวเลย <laughs> โอเค ลองกดค้างดู เปิดแล้ว เรียบร้อย ขึ้นมาก็ เป็น หน้าจอนะ ก็เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าการทำงานของมันเป็นยังไงนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปซิงค์ เข้าตัวไปซิงค์ ซิงค์กับตัวโทรศัพท์ก่อน นะ แล้วเดี๋ยว ไว้รอบหน้าจะมาเล่าให้ฟังว่า การใช้งานกับแอปพลิเคชันเป็นยังไงนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ